สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ขวัญฟ้านะครับก็ได้อยู่บ้านแม่ใบนะครับ
กว้างไง
มาตามแนวทางนะครับว่าเลขทูปแม่ใบจุดหรือยังหรือว่าความฝันแม่ใบนะครับสิฝันหรือยังก็มาตามตองงวดเลยครับว่าแม่ใบสิมีเลขตัวใดนะครับ มารับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยเนาะครับเนาะ
ตกปลาไอ้ตึกสะดุ้งได้ก่อนแม่
อืม
นี่อยู่ทางไปหน้าอยู่
โอ
ถ้าผู้ใดช้อบคลิป
ปากสะพาน
น้ำมากบ่แม่
นี้นะครับ
ไปแม่น้ำมากนะ
ห่วยนี่แม่นบ่
น้ำมากบ่ครับ
กดติดตาม
ห่วยนี่บ่
โอ
กดไลค์กดแชร์ขวัญฟ้า
อืม้ทางไปบ้านค่ำเนี่ย
ผ้าโชคนี้ด้วยครับ
น้ำมากที่แม่
เมียน
ให้เจ้าได้ปลาหลายบ่แม่
นี่หลายอยู่จังว่าบ่หันเอามาจนกระมังนั่นล่ะ
ได้หลายอยู่ โอ้ เป็นปลายังไงแม่
มันก็ขาวไอ้จ้อย
โอ้
มาทางไหนเนี่ย
ครับ
โอ้บอก
เอ้า
มักแปดสองแห้งก็สิมัก
เออ โอ้
อืม
แห้ง
ครับ
คือคนจำใส่หัวนี่เนาะ
อ่า
ครับ
สี่สองแปดสี่สองแปดสี่สองแปดคือทอนแม่สุดคุณเด้
เอาท่านได้ ท่านท่านได้ ท่านได้สวัสดีแม่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
เรา
ค่ะแม่ใบ
แม่ใบครับผม
อยากหัว
สวัสดีครับแม่
จังจังไหนจังว่าบอกคักบอกแน่บ่เนาะสี่สองแปดสี่สองแปดแม่
อ่า โอ้
บอกหมดขึ้นน่ะโลดคือทองแม่สุดคุณโอ้โบคนฟังดอกคนหัวขวน
ครับผม อืม ฝนตกแห้งน้ำมากดิแม่
เมียน
ครับพี่น้องถ้าบ้านตาม
เอาไปนั่
ครับ ผู้ใดตึกอยู่พุ่นละแม่
ลูกสาว
ลูกสาวตึกถ่ายอยู่พุ่น
อืมอายุสองจานบาทเนี้ยเนี้ยเนี้ยตัวเนี้ยยังก็ไปคั่วปลาโอ้ยอยากเนาะก็เลยเข้ามามาคั่วปลา
อ่า ครับผม อ่า ครับ เลยป่ามะกว่าบ่แม่ ครับ นี่ครับ FC กับว่าแม่
หาเลย
เลขถูกแม่ใบเขาอยู่เด้อเบ้าเท่าว่าซั่นแปดสองสี่
อืม
แต่ว่าชุดนี้แม่เพิ่นบ่มักครับท่านผู้ชมครับถ้าตัดถ้าแม่เพิ่นตัดให้ก็จะเข้าสองสี่สี่สองอยู่นะแม่เนาะ
เฮาบ่มักเนาะ
แม่เพิ่นบ่มักชุดหกแปดหนึ่ง
จังไหนว่าสี่สองแปดสี่สองแปดหมดขึ้นไหมนี่แม่จังไหนมาว่าโอ้คนสิหัวกวนกูบ่เว้าดอกว่าซั่นเนี่ยเอ้อเลี้ยวมาแล้วมามึงมันก็มาสองแปดแห้งเนาะ
ครับ อ่า ครับ
ครับ
อืม
คือทองจุดคุณน่ะแม่
อ่า
อยู่ในสมองอันสี่สองแปดสี่สองแปดอันคือทองอยู่โรงเรียนนี่แม่เอาแม่นกูซื้อสองแปดมันออกสองแปดได้หกหมื่นซื้อมองละยี่สิบตัว
ครับ อ่า
อืมครับ
ครับผม อ่า
จังไหนมาว่า
ครับ
สี่สองโอ้ยบ่เป็นตามากก็มาแปดสองแม่ใกล้แปดสามเนาะจังไดบ่
ครับ อ่า ครับเนอ
แม่นค่ะ
ให้เฮาเข้า
แม่เนาะ โอ้ว่าแปดสาม
เรียกลอกจนได้อะสิเนาะ
อ่าพลาดไปแต้มหนึ่งแปดสองนะแม่เนาะ
แม่น แบบนี้เขาว่าอั่นบอกก็บ่บอกบ่ถูกบอกสี่สองก็บ่บอกมาว่าสองแปดสองแปดกูมักสองแปดเนาะ
อืมครับ
อ่าแม่แล้วมักสอง
บอกว่าเหมือนตายมันสิว่าเนาะ
อ๋อแม่ มีตัวมักไปงวดนี้
โอ้ย ตัวมักจังไดล่ะสิมาคิดมักแท้
อ่า มักตัวใด
คือยามใดมันบ่ออกเด้คันตัวใดบ่มักมันออกโลด
อ่า
ต่อถูกให้นะจุดมามา
บ่
อ่า
มันที่เงียบหายหกพุ่นน่ะ
มันพระไงบ่แม่
แม่น
จังจะจุด
นี่แม่ซื้อมาเมื่อเช้าเด้อนี่
โอ้
แต่วันตลาดนัดเนาะวันตลาดนัดซื้อสามใบ
ครับ ลอตเตอรี่บ่แม่
อืม
อืม
วันซื้อเอาอันเก้าหา
ครับแม่เอา
อันนี้เอาตัวกลับว่าซ้ำกันไหม
โอ้
อ้าวกูมักผู้เดียวเด้อบัดนี้
สามใบป่ะแม่
อืมว่านนี่เอาอันเก้าหาสามใบ
ครับ อืม
อืม
เดี๋ยวมาแก้กัน
สามใบ
หาเก้าเนาะครับ
ครับ หาเก้า
เอออันนี้หาเก้าอันเก้าหา
อืม
มาเอ้าชื่อเลขนี้ไว้ก็น่าคือเกิดมักแต่ว่าซั่น
ครับหาเก้าครับพี่น้อง
บ่ทันได้ฝันดอก
หาเก้าเก้าหาตัวมักโอ้
มันได้ฝันนั่นก็ฝันมาลำบัดแต้มเนาะคือบ่จ้าหน้าทงเก่าทงเก่า
ค่ะ
เอ้า
หน้าทงเก่ามันเคยออกหน้า
ห่วยมันสิออกตัวเก่าใช่
ว่ามันจะออกตัวเก้าบ่
เก่าหาซั่นเด้บ่
อันใดก็แม่
ยามเฮาฝันตัวคือหน้าเฮานะ
สองเก้าห้า
ครับ
มันได้มัก
หกห้าเก้าสอง
เล่น
อืม
ห้าเก้าสี่ห้าเก้านะคะ
อืม
เขาเกี่ยวเขาเลี้ยงเออเฮออยู่เนี่ยนะแต่เก่าสิมาตัวนี้นะบ่มีตัวเลขดอก
ครับ อืม
ว่าหมายแต่ว่ายายตีไปซื่อๆ
ฝันเห็นหน้าธงเก่าบ่แม่เขาเต็มธงบ่
อืมยายเตียวซื่ออืม
เขาเต็มธงบ่หรือจังได
เขาเลี้ยงคือเก่าหั่นแหม
เหลืองเต็มธง
แต่มันบ่มีเลข
โอ
บอกกันฟั
เป็นเลขมักแม่ใบ
้
งซื่อ
เนาะค่ะ
อ่า
บอกกันฟังซื่อ
โอ้เขาเหลือง
มันมันบ่ได้เลขนะ
อ่า
มันเป็นหน้าตรงเก่านะ
หน้าธงเก่า
มันจะเก่ามันออกหาเก่านะ
ครับ
ความคิดดอก
หน้าธงเก่านี่หาเก้าใช่ไหม
แต่เก่า
อ๋อแต่เก่า
อ่าแต่เก่า
นี่นะครับหนึ่ง
มันจะบอกตัวเก่าบ่แม่
ก็เลย จักตัวใดแต่ว่าหน้าตรงเก่า
ครับ
แตะเก่ากันมีเขาจังสิมีเขานะเดี๋ยวเก่าหากันนะว่า
อืมครับ
ชื่อจังซี่ล่ะ
อ่าว่า
โตเดียวเลยแม่นบ่แม่
อืมชื่อจำนี่แหละ
ครับ
อืมเอามาอันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เอาพ่อเพิ่งจะไปส่งเขาผู้พันตึกป่า
แม่น
โอ
ว่าเขาว่าขั้น
้
เอ้าคือบ่เห็น
จะดุงหักเอาไปนั่ง
เอาขั้นสะดุ้งโอ้ <laughs> ดุ้งหัก
บ่ไปนะเอาไปหมดเด้อ
อ่าโอ้ปลาได้แต่ปลาขาวติแม่
แม่น
โอ้น้ำหลากพี่น้องน้ำมากบ้านนอกเขาเอิ้นว่าน้ำมากเนาะแม่เนาะ
อืมแม่น
ฝนตก
อืม
ฝนตกแห้งพี่น้องมือว่านเนี่ยโอ้ว่านตกแห้งคัก
อืม เอาเอาซ้ำกันล่ะเมื่อวานนี่สองใบคือกัน
ครับทั้งนี้ก็ตกแห้งบ่แม่
อันนี้ไปเรียกชุดแม่บ่
อืม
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 ครับ
อันนี้เรียกชุดว่ะ
อ่าเอาแม่
อยู่ทั้งเฮียนเราเรื่อง
ไอ้ตัวมักเนาะแม่เนาะฝันเห็นหน้าธงเก่าที่ครับผม
อืมแต่ว่ามีเขาไหมเขาเลี้ยงหูอยู่
โอ้ หน้าธงเก่า
แต่อันบ่ได้เลขก็ยังว่าอยู่
แต่ว่าหันมักตัวนี้หาเก้า
มักซื่อ
อ่า
ก็หันแต่หัวก็ยังว่าอยู่
ครับเอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ครับผม
สี่สองแปดสี่สองแปดสี่สองแปดอยู่พ่อปานนั้น
โอ้ค่ะแม่
หาตัวนี้บ่สี่สองแปด
หน้าธงเก่ามันสิบ่ตัวเก่าอะแม่
จักตัวใดล่ะ
เอาตัวเก่าไหมสามแปดแปดสาม
มันจะมันขึ้น
แม่นบ่ตา แม่นบ่ตา
วันที่ยี่สิบหกว่าจ้ะแม่จะจะจุดถูกเนาะ
หน้าธงเก่า
แมน
ค่ะ
หยุดบัดนี้สิเอาหมดเด้อบ่มาเก่า
ค่ะ
หลับ
อืมครับ
มักบ่มักก็เอาเนาะบัดนี้
แม่น มักว่ามาเก่าคันจุดได้บัดนี้
ค่ะ เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกก็จะจะมาตามใหม่เนาะค่ะ
มก
เพิ่นก็สิว่าบ่แห้งแล้วเนาะเพิ่นว่ากูให้แล้วมันคือเก่งแท้
แม่ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดพอดีแม่นบ่แม่
อืม
สิว่าเด้เนาะเอาแต่82
ครับ
82ก็ยังมาใส่สมองอยู่ว่า
อืม
สองมันนี่มาล่ะ
จุดวันที่ยี่สิบหกตอนกลางคืนแม่นบ่ค่ะแม่
ยังก็ขึ้น
ค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ด
มกยังอะตา
เดี๋ยวแม่หมูจะมาตามให้ใหม่เนาะค่ะ
ย่านนั่นมาอยู่อั่นย่านกับผัวเพิ่นมาอยู่
ค่ะ
ว่ามาถามเลขถูกนี่ล่ะ
เอานี่ครับท่านผู้ชมครับ
เพิ่นเลยว่าบ้านพระวัง
ค่ะ
โอ้แสดงว่าป่านี่ก็ยังยังติดดีอยู่มั้งเนี่ย
เจ้าคือว่าขาดไปน้ำ
อืม ครับ
นั่นเดี๋ยวล่างนี่
อ่า
นั่นล่ะ
มักเก้าหาเนี่ยเนาะแม่เนาะ
แม่น
มักเก้าหาหาเก้า
มักบ่เอามาแต่ไสมีบ่
บอแต่ว่าตรงกับเบ้าเถามักอยู่แม่เนี่ย
มีสิมาไป
เบ้าเถามักหาเก้าเก้าหานี่แหละครับท่านผู้ชม
อืมว่าถอมากนะครับ
ครับตัวร่องกับแปดหาหาแปดครับแปดห้าห้าแปดเก้าห้าห้าเก้า
เออ อืมสิซื้อซ้ำนี่บ่ลงบ่ขึ้น
ซ้ำนี่เนาะแม่เนาะ
อืม
โอ
อืม
บ่ได้ก็แล้วไปมันสิหลาย
้ บอ บอตรงกับหวย
เอาอันนั้นแหน่ผ้าเขียวมันไปนำแหน่
แม่ แม่บ่มักหวยดังน้ำเข้าเจ้าว่ะเจ็ดสอง
บ่ว่าก็คือเป็นลักหัวก็เป็นตัว
อ่าบ่บ่มักแล้วเนาะแม่
อันเนี้ยเออนั่นละไปล้างแล้วอัน
อ่า แม่เพิ่นว่านี่แหละครับ มักห้าเก้าเก้าห้า
อืม
โอ
เอาว่าเจ็ดสองบ่มีให้ซื้ออิหยังก็สร้าง
้ อ่า มักตัวนี้เนาะแม่เนาะ
สิซื้อซื้อซ้ำเฮาซื้อได้ล่ะอย่าไปแลนคักกว่านั้น
ครับ ครับผม
เว้าคักก็บาทใบละสองร้อยพะนะ
อืม ครับ อ่า ครับแม่
ลอตเตอรี่นะ
เจ็ดสองนี่บ่
อืมมื้อเช้านี่ยายไปโรงพยาบาลมาอ๊าดอิหยังคือสิแพงแท้ใบละ
อ๋อ
ครับ
สองร้อยพะนะ
อืม
มีเงินเติมถุงก็บ่ซื้อเด้อว่าซั่นอันนี้แต่นั้นไม่เป็นหยัง
มันเจ็ดก็ดีแต่ว่า
ก็ว่าบ่
เอานี่แหละครับ
มันถืออยู่บ่บ่ด่าเพิ่นว่าอ้าวด่าก็ด่า
แนวทางของแม่ใบเนาะครับ เลขมักเนาะครับ ฝันยังบ่ฝันต่อจุดทูบจะจุดวันที่ยี่สิบหกเนาะครับ
ด่า
วันแนวทางวันที่หนึ่งกันยาเนาะครับ
ไม่สนแม่ใบบอกไม่สนเลขดัง มักตัวนี้มักคักตัวนี้
หกหาเนาะครับ ห้าเก้าเก้าห้าตัวเดียวเนาะครับแม่ใบ
ฟังเย็นแล้วนะ
เอาเห็นแล้วเนาะ
จัด ลอตเตอรี่มาไว้หลายใบแล้วครับ
ขายขายคักก็บัดเนี่ยเจ็ดสองสองเจ็ดใบละสองร้อยพะนะ
ถ้าผู้ใดชอบนะครับ ผู้ใดมัก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้ขวัญฟ้าด้วยนะครับ คลิปนี้ขวัญฟ้า สวัสดีครับผม
ฮะจำได้ตำรวจก็ซื้อที่มาว่าแจ้งจับจังไดตำรวจอยู่ๆซื้อนำกัน